สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ
เป็นไงสามหนุ่มอัปเดตหน่อยซิตอนนี้เป็นยังไงเราบ้างแต่ละคน
อ่าฮะพี่นัทอัปเดตก่อนเลย
อาเบน
<laughs> พี่นัทก่อนเลย
นี่คือการโยนแบบนี้เลย
เริ่มจากเบน
ดาราล้อกันเล่น
เริ่มจากเม้นก่อน
ก่อนเพราะ
ครับ
เออ
ว่ายินดีด้วยนะคะกับปริญญา
เอ อ
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ยเอ
congrats
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
อนี่ไงล่ะเป็นไง
อ่าวันวันวันที่สามนี้แล้วใช่ไหมคะ
ครับ ก็วันที่สามนี้แหละครับก็เป็นมหาบัณฑิตแล้วนะครับจบปริญญาโทคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็รู้สึก ดีใจดีใจก่อนเพราะว่าเอาจริงๆแล้วมันก็ สองปีเต็มที่เราที่เราเรียนมาแล้วก็ช่วงช่วงที่เราเรียนมันก็มันก็ช่วงโควิดด้วยอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่าเออเราเราผ่านพ้นช่วงช่วงที่มันหนักหนาของการเรียนมาแล้วอะไรเงี้ยก็ก็ดีใจแล้วก็ ก็เชิญชวนพี่ๆทุกคนนะครับเชิญเชิญคุณพลและคุณสุวนัทไปร่วมงานด้วยนะครับก็
อ่ะกี่โมงให้ให้ประชาสัมกี่โมงให้ประชาสัมพันธ์ได้เลยนะ
มีค่าตัวให้ไหมครับ
เออ
ก็รับรอบบ่ายนะครับอยู่ตั้งแต่สี่โมงเย็นเป็นต้นไปที่คณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ
เออ
วันที่เท่าไหร่คะ
เรียนเชิญทุกคนครับวันที่สามตุลานะครับผม
เอ่อ
เรียนเชิญครับ
แล้วอย่างนี้จะต่อด็อกเตอร์เลยไหม
โอ้ยโอ้ยดอก
ก็ ก็ก็รอลุ้นก่อน
ด็อกเตอร์เบนซ้อมเรียกไว้เลย
เราดู เรา
ไม่ลองลองเรียกดิลองเรียกดิ
ด็อกเตอร์เบน
สั้นๆว่า
ด็อก เอ้า
เตอร์
ด็อกเตอร์ด้วยด็อกเตอร์เบนก็พยายามพยายามเขาเรียกว่าพยายามหาเวลาดีกว่าหาเวลาทำงานก่อนตอนนี้
อ๋อ
แล้วก็เรื่องเรียนก็ไว้เป็นเรื่องของอนาคตถ้าถ้าเรียนต่อได้ก็เดี๋ยวมาแจ้งอัปเดตให้ทราบ
แต่แอบมีแผนในใจบ้างไหม
มีแผนครับมีแผนมีแผนอยู่แล้ว
มาถึงพี่นัทบ้าง
อ่า
ยังไม่มีเลยตอนนี้ขอโฟกัสที่เรื่องงานก่อน
ยังไม่มี เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่
อ่าเป็นเป็นยังไงบ้างตอนนี้เตรียมตัวตอนนี้เตรียมตัวอะไรหนักสุดระหว่างการ comeback กลับมาของ Pit Babe กับเอ่อซีรีส์ของเรา
อ๋
ก็คือพูดเลยว่าหนักทั้งคู่ไม่รู้จะหนักยังไง
อ
ที่หนักตอนนี้นะคะคือส้นนะตอนนี้ หนักมาก
เออ
ยืนนานแล้ว
ตั้งแต่
ยืนนาน
ยืนน
เปิดตัวมา
มาก
าน
นี่คือพี่นัทเน้นส้นสูงตลอดเลยเหรอคะ
เอ
ไม่ตลอดครับ
อ
ไม่ดอก
จริงๆก็เพิ่งงานนี้แหละที่แบบว่า เริ่มเริ่มลองลองเออเพราะว่าช่วงนี้ก็แบบเรียนการแสดงแล้วก็แบบเวิร์กช็อปด้วย
ไม่สงสารน้องๆบ้างเหรอ
อืม
นี่ขนาดผมว่าผมว่าก็เสิร์ฟมานะ
น้องๆน้องๆเขาเสริมมาเหมือนกัน
เสิร์ฟมานะแต่สู้ไม่ได้อยู่ดี
เรา เรามีการแบบเรารู้กันอยู่แล้วว่าแบบว่าเออจะใส่มาเขาก็เลยแบบ
อ่า
เพราะว่าเราสวยที่สุดในเชนน่ะเนอะ
เสริมมา
นะ
ใช่ฉันนี่แหละท่านขุนที่สวยที่สุดในโลก
เอ
นี
อเออ่ในโลกด้วยเหรอ
เอ้ยในโลก
ในโลกเลย
ในโลกเลย
โลกของเราคนเดียว
ไม่ใช่ต้องใช้คำว่านัทนัทสวยที่สุดเลยเลย
โลกของพึ่ง
เอ
เปล่า
เออ
ทีมนี้ว่า
อนี
แฮชแท็ก
เดี๋ย่วคนเขาจะหมั่นเอานะคะ
<laughs>
อย่าพูดอย่างงานอย่าพูดอย่างงาน
เออ
เนี่ยได้ข่าวว่าถอยมาใหม่เลยเหรอ
คู่นี้
ใครให้ข่าวคะอันนี้แบบ
เอ้ ยมีกระ
มีมีแบบนกบินมาผ่าน
เอา
กระซิบเลย
อ่า
ใช่
คู่ใหม่
ว่าให้ข่าวว่าแบบถอยมาเลย
ก็แล้วแต่โอกาส
แล้วแต่โอกาส
มันเป็นส่วนของงานในเรื่องของงาน มันจำเป็น
เออแต่ว่าแต่พี่นัทก็ปล่อยเนอะ
เออ
อะไรนะ
ออกงานทีถอยทีอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นส่วนของงานพูดก่อนเป็นเรื่องของงาน
ทุกคนต้องเข้าใจนะคะอ่า
เออ
จี้นะครับเนี่ยคำถามนี้จี้มากเลยนะ
อ่า ไม่ ก็
จีมากเป็นมันเป็นส่วนของงาน
คำถามจี้มากเลยนะ
ใช่เหมือนวันนั้นเปิดตัวก็ส่วนของงานเหมือน
อ่
ส่วนของงาน
กัน
เราทำเต็มที่กับงานทุกงานอยู่แล้วครับผม
า อ่า
อ่าเราคนเราเป็นยังไง
ครับผมก็เดี๋ยว
หลังจบไปจะมีอะไรต่อเนื่องไหม
ก็เดี๋ยวมี fan meet ครับของรักนี้ไม่มีถั่วฝักยาวครับน่าจะประมาณพฤศจิกาครับ
ได้เริ่มพฤศจิกา
แต่ว่าเราจะมีงานนี้ก่อนครับ Pit Babe Anniversary ครับ Level Up
level up แล้วฮะ
อ่าสิบเจ็ดพฤศจิกาก็เดี๋ยวจะมีการเตรียมตัวนะครับเตรียมซ้อมอะไรกันอย่างนี้ครับ
เออ
ครับ
อ่าเดี๋ยวถามเราถึง level up เป็นยังไงมันจะ
ครับผม
up level มันจะ up ขนาดไหน
ครับยังไง ผมว่า up แน่นอนครับ ผมได้มีเขาเรียกว่า spoil แล้วกันมีการมีฟังเพลงใหม่ด้วย
อ้า
อ่านี่ spoil เลย
ว
spoil เลยว่าแบบ
อ้าว
เวทีใหญ่จอใหม่ทุกอย่างใหม่หมด
แล้วก็คือจะมีเพลงนึง
ศิลปินใหม่
เสร็จเอ้ยไม่สิบ
ไม่ไม่ศิลปินศิลปินเดิม
ยังยังเดิมสิบสอง
ยังอยู่
ศิลปิน
คนเหมือนเดิม
สิบ
เดิม
ยังอยู่
สองคนยังอยู่
แต่ว่าเรามีการทำเพลงมากถึง
ยังอยู่
ยี่สิบเจ็ด เพลงด้วยกัน
อ่า
อ่าอันอันนี้ใครพูดมานะ
ในคอนเสิร์ตในครั้งนี้
ใครพูดนะ
ไม่รู้พูดไปก่อนให้มันดูยิ่งใหญ่
พูดไปก่อน แต่มันใหม่ใหม่แน่นอน
ถ้าถ้ามันจะพิเศษมันต้องมีคุณโทนี่มาบ้างรอบเนี้ย
โอ้ต้องรอลุ้น
ก็
ก็รอลุ้นเลย
ถ้าทุกคนมีเสียงเรียกร้องพอคุณโทนี่อาจจะขึ้นมาบนเวทีกับเรา
อ่
ใช่
พูดไปเลยพูดไปก่อน
า พูดไปก่อน
ทวิตเลยแท็กเลยโทนี่ต้องได้ขึ้น
พูดไปก่อน
เผื่อเขาอยากขึ้น
พูดไปก่อน ใช
เออ่
ถ้าเกิดว่าทวิตขึ้นเทรนนี้ไม่แน่นะ
เออ อืม
เออ
พูดปากโทนี่
ขึ้นตึกแทน
<laughs>
ไม่เอาถามเลย level up ของเรามันจะเลเวลไปประมาณไหนแบบตอนนี้เห็นแบบ
ก็
spoil spoil รูปมามันดูแบบ
ก็อย่างที่บอกก็คือรูปที่เราไปปล่อยในช่องทาง
ปล่อยไป
Pit Babe The Series ไปนะครับก็คือทุกคนหล่อขึ้นแน่นอนทุกคนสวยขึ้นแน่นอนแล้วก็ทุกคน
เออ
อืม
ติดแกรมขึ้นแน่นอน
อืม
<laughs> อย่างแรกนะครับอย่างที่สองก็คือเพลงใหม่เนี่ยเราได้ฟังกันแล้วนะครับ เชื่อว่าไม่แพ้ Speed of Love
เออ
แล้วก็จะมีการ perform ที่เต้นดูเดือดอลังการแน่นอน
อันนี้
เลย
น่าจะ
เลย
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 และที่สำคัญนะครับนี่ไงส่วนสูงก็เพิ่มขึ้นด้วย
อ่า
<laughs> level up ปะล่ะ
<laughs> เดี๋ยวไม่อัพสูง
ก็
ทำไมอ่ะสูง
ขึ้น
วัยกำลังวัยกำลังโต
ขึ้น
สามคนที่ไม่ค่อยห่วงเรื่องร้องส่วนคนนี้ตัดไปได้เลยลอยตัวทุกกรณี
อ่
ค่อนข้างเป็นแบ
อ๋อ
า
สองคนจะ level up ยังไง
บบอยแบนด์
อ้าวก็ต้องรอดูตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการ work กันอยู่แล้วก็เขาเรียกว่าลงไปทำงานจริงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รอซ้อม รอซ้อมแล้วตอนนี้มันใกล้แล้วที่จะขายบัตรแล้วก็โชว์แล้วตอนนี้ครับ
ใช่
ถ้า
พี่นัทเป็นยังไงบ้างเพราะปกติเป็นคนหนีการเต้นตลอดเวลา
ต้องต้อง
ตั้งแต่มาอยู่ Pit Babe ก็คือ
เต้นยับ
ชาวปอน
เราต้องรับทุกอย่างเลยนะภายในเดือนหน้ารับทุกอย่าง
ต้อง
อ่
เลย
ต้องรับทุกอย่างทุกอย่างจะมาพร้อมกันทั้ง
า
Pit Babe และทั้งขุนและเวิร์กช็อปและ
คุณ
ใช่
fitting และทุกอย่างมาพร้อมกันก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ
ทุกอย่าง กำลังใจด้วยครับพี่นัทนี่หนักสุดละ
อาถามอาถามมาพูดดีกว่า level up ของเราเราจะ up อะไร
ก็ up ทุกอย่างนะครับไม่ว่า skill การร้องการเต้นการ perform ทุกอย่างผมว่าทุกอย่างจะใหม่หมดครับเวทีก็ใหม่หมด
อ่า
ทุกอย่าง up skill ทุกอย่าง production up ใหม่หมด
อ่า
นี่เน้นเวทีเป็นหลักเลยนะ
อลังการแน่นอนอลังการแน่นอน
มามา อลังการแน่นอนทุกคนจะไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ใช่ครับ
เออมันก็เชื่อแหละนะเพราะว่าคราวที่แล้วบอกว่า fan meet ภูทาเวลอะมอเตอร์ไซค์ทั้งคันยังเอา
อ่
อ่
ขึ้นไปได้
า
า
เลยรอบนี้ มันจะมีรถหรือเปล่า
อันนี้อาจอาจจะมีเรือนะ
เอ้า
เรือแล่นผ่าน
รอบนี้ก็ขอเดินทางด้วยเฮลิคอปเตอร์
โรยตัวลงมาอะไรอย่างงี้
โรยตัวลงมา
หมายถึงอะไรคุณเบย์จะ comeback มาด้วยเฮลิคอปเตอร์
come comeback มาด้วยเฮลิคอปเตอร์
เออ
แล้วโรยตัวลงมา
ว้าว
แล้วโรยตัวลงมา
โรยตัวแบบไหนลงมาปกติหรือว่ากลับหัวลงมา
เราเล่นตรงนี้เลยเหรอ <laughs>
เราค่อนข้างจี้อีกแล้วนะเราค่อนข้างจี้นะ
คิดไม่ทันเมื่อกี้
อ่า
เอ อแล้วเราล่ะเราจะมาแบบไหนเราเริ่มเปิดตัวแบบไหนเบน
เอา
อ๋อเอ้า
เอ้า
เอ้า
ใช่
เบนซ์
อ่ะ
เบนซ์
สายสายเกาหลีแล้วเปิดตัวมาไง
เบนซ์เหรอ เกาหลีเราก็
ซ้อมไห่กิมจิเปิดมาซื้อเลยเออ
<laughs> แล้วก็อาจจะคีบหมูย่างขึ้นมากิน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 
เราหิวแล้วตอนนี้
เราหิวตอนนี้ซึ่งอยากจะบอกว่าเราอาจจะม้วนหน้าเข้ามาแล้วก็เปิดตัวแฮะ
เออ เราหิว
แฮะ แฮะ
อันนี้บอกพี่เอพี่ชอตหรือยัง
ยัง เป็นส่วนของพิจารณาอยู่ <laughs> อ่ะ
อ่าให้พิจารณานี่เป็นการเป็นการแบบทดลองทดลองให้ดู
แอะ
ทดลองเออ
แอะ
อันนี้คลิปยาวกี่
มัน
แอะ
นาทีครับเนี่ย
ได
อันนี้เป็นส่วนของการขายงาน
้
ก็บอกว่าคือนอกจากคนบอกนะครับ
อ่ะ
แสงสีเสียงโปรเจคเตอร์โอ้โหอะไรต่างๆ คือเราจัดเต็มแน่นอนในการในการโชว์ครั้งนี้ แล้วก็อยากให้ทุกคนซื้อบัตรนะครับ
ใช่
เดี๋ยวจะเปิดขายบัตรแน่นอนนะครับ เออ นั่นแหละ อลังการแน่นอนนะครับ Level Up สมชื่อครับ
อ่าเราเราจะต้องติดตามข่าวสารทางไหนโอนบอกซิ
ครับผมก็สามารถติดตามได้ทาง Pit Babe The นะครับรวมถึง
ใช่ครับ
Change สองห้าหกหนึ่งครับรวมถึง Change Artist แล้วก็ Change Original นะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
อ่า
อ่ะขายบัตรเร็วๆนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์
ใช่แล้วเราก็จะขายบัตรเร็วๆนี้
เรียกข้างๆวางสาย
ครับ
ผมว่า
อ่า
<laughs> ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับ
ครับ
เอออยากเห็นบัตร
อ่ะพี่นัทอ้อนหน่อยสิ
ก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าจะอ้อนยังไงไม่ขออะไรเยอะขอแค่โซเอาก็พอ
อาสาธุครับ
สาธุครับช่วยๆกันทำมาหากินนะครับ
ครับผมช่วยๆกัน
<laughs> จะได้อยู่ด้วยกันไปนานๆ
ได้โอเคค่ะ